สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันทางช่อง HugSpoil นะคะสำหรับซีรีส์ All About Eve สงครามแห่งความรัก ในตอนที่แล้วก็จบลงที่นางเอกไปหาพระเอกที่อพาร์ตเมนต์ของเขา แต่สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจไปหาวูจินที่โรงพักแทน แล้วเรื่องราวหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปนั้น เราไปรับชมในตอนที่ 16 กันเลยค่ะ ที่โรงพักวูจินก็ได้นั่งคอยแม่ด้วยสภาพแผลเลือดออกบนใบหน้า จากนั้นพอแม่ของเขามาถึงแล้วเห็นสภาพลูกชาย เธอถึงกับร้องไห้ออกมานางเอกที่ตามมาด้วยถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เธอรีบหันหน้าออกไปทางอื่นทันที ที่บ้านแม่วูจินเอาแต่นั่งเศร้า นางเอกเดินมาบอกว่าวูจินหลับไปแล้ว แม่วูจินถามด้วยความร้อนใจ ซุนมี ถ้าวูจินคิดสั้นขึ้นมานะจะทำยังไง พูดจบเธอก็ปล่อยโฮออกมา นางเอกบอกไม่ถึงขั้นนั้นหรอกค่ะ เขาแค่เสียศูนย์ไปเท่านั้นเอง ตอนนี้เขาต้องการคุณน้าเป็นที่ยึดเหนี่ยวนะคะ แล้วแม่วูจินก็ร้องไห้อ้อนวอนเธอขอให้เธอช่วยเขาหน่อย เพราะนางยุงมีมันทำให้เขาเป็นแบบนี้ นางเอกจึงรีบกอดปลอบใจเธอ ในวันต่อมาที่ริมแม่น้ำ นางเอกพูดกับพระเอกว่า ฉันจะทิ้งเขาตอนนี้ไม่ได้ เขาต้องการฉันช่วยประคอง คุณน้าขอร้องให้ฉันช่วยเขา พระเอกบอกผมไม่เข้าใจความหมาย คุณช่วยเขาเต็มที่แล้ว แต่มันก็ไม่เป็นผลเลย นางเอกพูดว่า ฉันไม่อยากจะทำร้ายคุณด้วยการให้คุณรอคอย เพราะฉันยังไม่แน่ใจตัวเอง ถ้าเกิดต่อไปวูจินกับฉันเกิดแต่งงานกันล่ะคะ พระเอกนิ่งไปแล้วพูดว่าเอาไว้ถ้าถึงเวลานั้นแล้ว ผมจะเลิกรอคอยคุณเอง แต่ก่อนที่คุณจะลงเอยกับวูจิน ผมก็จะรักคุณตลอดไป นางเอกน้ำตาคลอแล้วถามว่า คุณทำอย่างนี้ทำไม คุณทำให้ฉันละอายใจรู้ไหม พระเอกยิ้มแล้วบอก เพราะว่าผมแคร์คุณเท่ากับที่คุณแคร์เขา นางเอกพูดไม่ออก เธอรีบขอตัวลา พระเอกจึงตะโกนตามหลังเธอว่า ผมจะรอคุณตลอดชาติเลย นางเอกหันมามองเขา จากนั้นเธอก็รีบเดินไปที่ออฟฟิศได้เวลาเลิกงานแล้ว จินซูพูดว่า เฮ้ย ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเมตตาลูก เขาเหลือบตามองพี่ชินแล้วพูดต่อว่า ที่ทำให้ลูกหนีพ้นจอมปีศาจร้ายและปลอดภัยกลับบ้าน พี่ชินมองเขาแล้วบอก เฮ้ พูดจาเลอะเทอะ ฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณพระเจ้าที่ช่วยให้ฉันพ้นจากไอเด็กซื่อบื้อนั่น คุงฮุยหัวเราะแล้วพูดว่า เลิกเถียงกันสักทีน่ะ ฉันว่าเราต้องขอบคุณพระเจ้าที่ให้เรารอดพ้นจากสองคู่กัด ทะเลาะกันอยู่ได้ไม่เว้นแต่ละวันทุกคนหัวเราะ และนางเอกก็บอกขอบคุณจูฮุยที่ช่วยติวให้เธอ จากนั้นเธอก็ขอตัวกลับก่อน พอนางเอกไปแล้ว ยุงมีก็พูดว่า อาจารย์คะ ดูเหมือนว่าคุณจะเปลี่ยนไปมาก ความคิดก็เปลี่ยนไป จูฮุยมองเธอแล้วบอกว่า งั้นเหรอ ซุนมีอาจจะไม่ใช่ผู้อ่านข่าวที่เก่ง แต่ว่าเธอมีน้ำใจ ซึ่งผู้อ่านข่าวที่ดีน่ะ จะต้องมีคุณสมบัติครบทั้งสองข้อนี้นะ ยุงมีมองหน้าเธองั้นก็แปลว่าฉันไม่มีวันเป็นผู้อ่านข่าวที่ดีอย่างนั้นเหรอคะแล้วจูฮุยก็พูดขึ้นมาว่าเธอต้องไปอ่านข่าวแล้วไม่ใช่เหรอยุงมีจึงขอตัวไปทำงานก่อนที่ด้านนอกยุงมีก็เดินไปเห็นวูจินกับนางเอกยืนอยู่ด้วยกันทั้งสองหันมามองเธอแต่ยุงมีทำเป็นไม่สนใจเธอเดินผ่านพวกเขาไปโดยไม่ทักทายหลังจากนั้นที่ลานจอดรถนางเอกพูดว่าฉันสัญญากับคุณน้าไว้ว่าจะคอยควบคุมความประพฤติของคุณ วูจินบอกฉันบอกว่าไม่ดื่มแล้วก็เชื่อกันบ้างสินางเอกพูดว่าไม่ดื่มก็ดีแล้วนี่งั้นรีบกลับบ้านเถอะนะวูจินบอกแบบรำคาญเธอไม่ควรทำแบบนี้เลยนะจากนั้นพระเอกก็เดินมาที่รถเขาหันมาดูทั้งคู่วูจินพูดว่าเขาอยู่นั่นละกลับไปกับเขาเถอะนะนางเอกรีบบอกไปกันเถอะไม่ต้องห่วงหรอกพอพระเอกขับรถไปแล้ววูจินก็สตาร์ทรถออกไป หลังจากถึงบ้านแล้วแม่วูจินบอกนางเอกว่าขอบใจหนูมากนะซุนมีที่อุตส่าห์ลากเขากลับมาจนได้ไม่อย่างนั้นป่านนี้คงไปเมาเละแล้วล่ะนางเอกบอกตั้งแต่คุณแม่หนูเสียไปคุณน้าก็คอยดูแลหนูมาตลอดจนหนูโตมาทุกวันนี้แล้วหนูจะลืมได้ยังไงล่ะคะแม่วูจินยิ้มแล้วกอดเธอไว้ จากนั้นวูจินก็เปิดประตูเข้ามาแม่ผมคอแห้งน่ะแม่จึงขอตัวไปเอาน้ำมาให้พอเธอออกไปแล้ววูจินจึงพูดกับนางเอกว่าอย่าใจอ่อนกับแม่ฉันท่านจะหลอกใช้เธอนางเอกบอกคุณน้าทำไปก็เพราะเป็นห่วงคุณนะทำไมถึงว่าท่านแบบนั้นล่ะ วูจินพูดว่าต่อไปท่านก็จะตื้อให้เธอแต่งงานกับฉันน่ะสิเธอควรไปซะ แล้วแม่วูจินก็เดินเข้ามาพอวูจินเปิดทีวีมันก็กลายเป็นรายการข่าวของยุงมีเขาทำหน้าเจือนรีบปิดทีวีแล้วก็บอกให้นางเอกกลับบ้านได้แล้วที่หน้าบ้านนางเอกบอกว่าพรุ่งนี้ฉันจะติดรถไปทำงานด้วยนะวูจินบอกไม่จำเป็นหรอกนางเอกแกล้งพูดว่ารังเกียจฉันเหรอรีบพักผ่อนเถอะแล้วอย่าแอบดื่มเหล้าอีกนะเข้าใจไหมวูจินยิ้มไม่หรอกนะในบ้านฉันไม่มีเหล้านางเอกพูดว่าคุณรู้ไหมฉันดีใจที่เห็นคุณยิ้มได้อีกนะจากนั้นเธอก็ขอตัวกลับหลังจากที่กลับถึงบ้านแล้วนางเอกก็เปิดประตูเข้ามาในห้องนอนเธอนั่งลงแล้วเอามือลูบสร้อยข้อเท้าเบาๆในขณะที่พระเอกเองก็กำลังจิบไวน์อยู่ในอ่างอาบน้ำด้วยสีหน้าครุ่นคิดอย่างหนักในวันต่อมาที่สวนน้ำจินซูได้นั่งมองดูสาวๆในชุดว่ายน้ำด้วยท่าทีตกตะลึงจากนั้นโชเจก็โผล่มาตรงหน้าเขาจินซูเอามือผลักเธอออกแล้วก็มองดูสาวๆต่อโชเจโกรธเอามือจับหน้าเขาให้หันมามองเธออ้าวโชเจเองเหรอจากนั้นทั้งคู่ก็ไปเล่นน้ำด้วยกันอย่างมุ้งมิ้งในตอนแรกแต่ต่อมาทั้งคู่ต่างสะบัดน้ำใส่กันอย่างไม่ยอมแพ้จนในที่สุดจินซูก็จับโชเจกดน้ำและสะบัดน้ำใส่เธออย่างเมามันโชเจไม่ยอมเธอเอาคืนบ้างทั้งสองต่างสะบัดน้ำใส่กันอย่างบ้าคลั่งจนทำให้ทั้งคู่กลายเป็นตัวประหลาดท่ามกลางสายตาคนที่มายืนมองที่ห้องประชุมพระเอกตำหนิพนักงานว่าผมเคยบอกคุณแล้วใช่ไหมผมไม่ต้องการให้มีภาพสาวๆโป๊ในรายการมันไม่ดีต่อภาพพจน์ทำแบบนี้ใครๆจะหาว่าเราจนปัญญานะพนักงานบอกแต่ว่าเรตติ้งในช่วงนั้นสูงมากพระเอกพูดว่าการเอาผู้หญิงโป๊มาดึงเรตติ้งลูกเล่นนี้มันสิ้นคิดถึงจนปัญญาก็ไม่ควรจะทำนะพนักงานพยายามแก้ตัว ผมรู้ว่าคุณเรียนมาจากอังกฤษก็จริงแต่ว่านี่เป็นสิ่งที่ใครๆก็ทำกันนะครับผมพยายามทำทุกสิ่งเพื่อให้รายการฮิตเพราะถ้าไม่ได้ผลโฆษณาไม่เข้าเนี่ยพวกเราสิจะโดนเด้งกันหมดพระเอกได้แต่นั่งนิ่งไป หลังจากนั้นเขาก็ได้มาหาลุงเลี้ยงที่ห้องทำงานลุงเลี้ยงพูดว่าเมื่อเช้าผมเปิดดูรายการยังวันเดสรตีจริงๆพระเอกหันหน้าหนีลุงเลี้ยงหัวเราะแล้วพูดต่อว่าคุณนี่หัวพ่อค้าจริงๆนะคิดได้ยังไงอ่ะขายสาวๆในชุดว่ายน้ำคุณคงจะชอบอะไรหวือหวาอยู่แล้วใช่ไหมพระเอกนิ่งไม่ตอบอะไรจากนั้นยุงมีก็เปิดประตูเข้ามาลุงเลี้ยงพูดว่านั่งสิคุณยุงมีรู้ไหมว่าผมชอบสไตล์ของคุณมากเลยนะยุงมีกล่าวขอบคุณเขาลุงเลี้ยงพูดต่อว่าจริงสิผมกำลังจะทำรายการเกี่ยวกับวัฒนธรรมนำเสนอเรื่องละครเวทีกับโอเปร่าว่าไงคุณอยากจะมาร่วมงานกับผมไหมยุงมีนิ่งไปพระเอกพูดว่าเธอทำรายการช่วงเช้าให้ผมอยู่ลุงเลี้ยงบอกให้เธอเป็นคนตัดสินใจเองรายการเราเป็นรายการใหญ่รับรองว่าเราจะไม่นำภาพสาวๆโป๊เปลือยมาออกอากาศแน่นอนพระเอกได้แต่นั่งหน้าเจื่อนยุงมีกล่าวขอบคุณเขาแล้วบอกว่าฉันคงทำไม่ได้ค่ะตอนนี้ฉันทำรายการให้คุณยุนอยู่พระเอกมองหน้าเธอยุงมีพูดต่อว่าก็คงต้องแล้วแต่คุณยุนค่ะลุงเลี้ยงหัวเราะแล้วพูดว่าเข้าใจละคุณคงเป็นคู่ควงอีกคนหนึ่งของคุณยุนใช่ไหม หลังจากพระเอกออกมาจากห้องของลุงเลี้ยงยุงมีก็มาดักรอเขาเธอยิ้มแล้วก็เดินมาหาเขารางวัลล่ะคะพระเอกเรียกเธอคุณฮอยยุงมียุงมีรีบพูดว่าฉันบอกคุณแล้วฉันจะเป็นทาสแรงงานคุณตลอดไปคุณไม่อยากจะไล่ฉันไปใช่ไหมพระเอกบอกถ้าคุณไปจากเราเราก็เสียหายยุงมีพูดว่างั้นรางวัลฉันล่ะคะ หลังเลิกงานนางเอกก็มาตามวูจินที่ร้านแห่งหนึ่งเธอโกรธที่เห็นเขามานั่งดื่มนางเอกพยายามห้ามไม่ให้เขาดื่มอีกแต่วูจินไม่ฟังจากนั้นพระเอกกับยุงมีก็เดินเข้ามานั่งในร้านวูจินมองพวกเขาแล้วดื่มต่อยุงมีถามพระเอกว่าในปีหน้าเนี่ยเราจะวางผังรายการยังไงคะพระเอกบอกอยู่ในชีตหมดแล้วเขาหยิบกระเป๋าขึ้นมาเปิดรหัสยุงมีถามอย่างแปลกใจว่าโอ้คุณใช้หมายเลขวันเกิดคุณเหรอคะเนี่ยพระเอกเหลือบตามองที่ด้านหลังแล้วพูดว่าหมายเลข0607เป็นวันเกิดของเพื่อนรักผมวูจินได้ยินถึงกับยิ้มแล้วบอกว่านั่นมันวันเกิดของเธอจากนั้นเขาก็รีบลุกขึ้นไปอาเจียนที่ด้านนอกนางเอกจะตามไปแต่พระเอกห้ามไว้คุณอยู่นี่เดี๋ยวผมตามเขาเอง ที่ด้านนอกพระเอกตามมาช่วยตบหลังวูจินเบาๆวูจินขอบคุณเขาแล้วพูดว่าผมบอกว่าไม่เป็นไรแล้วไงเล่าคุณทำอะไรของคุณน่ะคุณมีซุนมีอยู่แล้วทำไมถึงทำแบบนี้พระเอกนิ่งไปนิดแล้วบอกว่าผมก็เหมือนคุณคุณมีแต่ยุงมีผมเองก็มีแต่ซุนมีคนเดียวผมให้อิสระเธอเต็มที่เพราะผมอยากเห็นเธอมีความสุข ที่ภายในร้านยุงมีบอกกับนางเอกว่าเดี๋ยวพอวูจินเข้ามาเธอรีบพาเขาไปซะนะนางเอกมองหน้าเธอแล้วพูดว่าเธอโหดร้ายมากวูจินเป็นแบบนี้ก็เพราะเธอคนเดียวยุงมีรีบเถียงใช่สิเป็นเพราะฉันแล้วยังไงฉันต้องรับผิดชอบอย่างนั้นเหรอนางเอกอึ้งไปจากนั้นยุงมีก็เปลี่ยนสีหน้าแล้วพูดว่าซุนมีฉันขอร้องเอาวูจินของเธอคืนไปเธออยากเป็นผู้อ่านข่าวก็เชิญเลยฉันไม่ว่าแล้วนะแต่สำหรับคุณยุนเธอต้องยกเขาให้ฉันนะนางเอกมองเธอแล้วพูดว่าพอทียุงมียุงมีรีบบอกไม่มีวันฉันไม่ยอมแพ้หรอกฉันทุ่มเทชีวิตสุดๆละถ้าหยุดเมื่อไหร่ชีวิตฉันก็สิ้นเมื่อนั้นนางเอกบอกว่าเธอหยุดได้เมื่อเธอต้องการหยุดนะพูดจบเธอก็ลุกขึ้นยุงมีรีบบอกเธอว่ารับปากมาว่าเธอจะปล่อยเขานางเอกบอกถ้าเธอต้องการเขานักก็แสดงฝีมือเอาเองสิจากนั้นพระเอกก็พยุงวูจินเข้ามานางเอกจึงรีบพาเขากลับไป หลังจากนั้นที่ห้องนอนของวูจินนางเอกพูดว่าฉันโทรเรียกคุณน้าแล้วนะเดี๋ยวท่านจะมาดูคุณแล้ววูจินก็เรียกเธอจินซุนมีไปให้พ้นเลยฉันรักแต่ยุงมีเธอไม่เข้าใจอีกเหรออย่าให้ฉันละอายใจมากกว่านี้ไม่มีใครมาแทนยุงมีได้หรอกนางเอกนิ่งไป ที่ห้องของพระเอกเขาเอาแต่นั่งครุ่นคิดอย่างหนักในขณะเดียวกันที่ห้องของยุงมีเธอได้นั่งดูรูปถ่ายเธอกับวูจินแล้วก็ร้องไห้ออกมาแต่พอเธอหันไปเห็นรูปถ่ายเธอกับนางเอกเข้าเธอก็ฉีกมันทิ้งไป เช้าวันใหม่ที่ออฟฟิศซุนดันพูดกับพี่ชินว่ารถจูฮุยน่ะเบรกไม่ค่อยดีเลยพี่ชินบอกก็ให้เธอไปซ่อมสิซุนดันพูดว่าเธอน่ะดื้อจะตายไปไม่เกิดอุบัติเหตุไม่เข็ดหรอกตอนนี้เธอไปไหนแล้วล่ะคุงฮุยบอกว่าเธอออกไปข้างนอกกับนางเอกซุนดันพูดต่อว่าเธออาจจะเสนอจินซุนมีมาอ่านข่าว3 ทุ่มนะยุงมีที่ยืนฟังอยู่เงียบๆรีบหันมาอย่างตกใจ พี่ชินกับคุงฮุยถามพร้อมกันว่าจริงเหรอซุนดันบอกจริงสิมีเวลา1 เดือนก่อนเปลี่ยนผังจินซุนมีมีจูฮุยติวเข้มให้ฝีมืออ่านข่าวของเธอต้องพัฒนาขึ้นแน่ ยุงมีได้ยินถึงกับรีบเดินออกไปทันทีจากนั้นเธอก็มาแอบมองจูฮุยสอนนางเอกอยู่ด้วยความไม่พอใจแล้วเธอก็ออกไปยืนอยู่ที่ด้านนอกตึกเธอเดินไปเดินมาอย่างร้อนรนและบ่นพึมพำว่าเฮ้ยซุนมีมันดวงดีแต่ฉันจะยอมไม่ได้ฉันต้องไม่แพ้ ที่ห้องแต่งตัวยุงมีเดินมาหาจูฮุยแล้วพูดว่าอาจารย์คะยกโทษให้ฉันด้วยฉันทำผิดไปแล้วพักก่อนฉันเครียดกับงานมากไปหน่อยจูฮุยมองหน้าเธอยุงมีพูดต่อว่ามีอาจารย์คอยช่วยผลักดันฉันฉันซาบซึ้งในบุญคุณมากแต่ว่าทำไมคุณกลับไปชอบซุนมีแล้วก็สนับสนุนเธอแบบนั้นนะคะจูฮุยตอบว่าไม่ต้องใส่หน้ากากกับฉันหรอกนะยุงมีทำหน้าจะร้องไห้คุณก็รู้ว่าฉันรักคุณเหมือนกับพี่สาวของฉันแต่ว่าจินซุนมีจูฮุยรีบพูดขึ้นมาว่าไม่ต้องพูดอะไรเลยนะฉันรู้ว่าเธอต้องการอะไรและฉันก็ไม่มีเวลาจะฟังเธอคร่ำครวญด้วยพูดจบเธอก็ลุกออกไปทันทียุงมีจึงได้แต่มองตามหลังอย่างไม่พอใจ ที่ออฟฟิศนางเอกถามจูฮุยว่าทำอะไรอยู่ล่ะคะ จูฮุยบอกทำคอลัมน์ในหนังสือจ้ะก็เรื่องสนุกของชีวิตผู้อ่านข่าวอะไรทำนองนั้นน่ะจากนั้นยุงมีก็เดินมาแอบฟังอยู่ที่หน้าประตู นางเอกถามจูฮุยว่าหนูเช็คคำผิดให้เอาไหมคะจูฮุยบอกเอางั้นเหรอแต่ว่าเธอก็งานยุ่งอยู่แล้วนางเอกบอกไม่เป็นไรแป๊บเดียวก็เสร็จยุงมีแอบฟังอยู่ยังไม่พอใจแล้วเธอก็รีบออกไปทันทีหลังจากนั้นนางเอกก็มาจัดรายการวิทยุพระเอกก็ได้มาแอบมองเธออยู่ที่หน้าห้องเสร็จแล้วเขาก็เดินออกไปด้วยท่าทีครุ่นคิดอะไรหลายอย่างและหลังจากเลิกรายการวิทยุแล้วนางเอกก็กลับมาที่ออฟฟิศยุงมีก็เข้ามาถามว่าทำอะไรอยู่น่ะนางเอกบอกเช็คคำผิดให้อาจารย์จูฮุยอยู่ยุงมีถามต่อว่าจูฮุยกับเธอซี้กันแล้วเหรอนางเอกไม่ตอบแล้วเธอก็เดินไปข้างนอกยุงมีจึงรีบไปดึงแผ่นดิสออกจากโน้ตบุ๊กของนางเอกทันทีเธอรีบเอามันมาเปิดที่เครื่องของเธอแล้วก็ลบไฟล์งานของจูฮุยทิ้งไป เช้าวันใหม่ขณะที่จูฮุยกำลังตำหนินางเอกเรื่องเขียนบทความอยู่นั้นยุงมีก็ทำทีเดินเข้ามาพูดว่าทำไมเธอถึงชอบช่วยเสมอเลยนะนี่เธอลบแฟ้มของอาจารย์ออกไปอย่างนั้นเหรอจูฮุยกับนางเอกต่างก็ทำหน้างงยุงมีจึงพูดต่อว่าเดี๋ยวฉันไปหาในไดรฟ์ให้เธอนั่งลงที่หน้าคอมแล้วก็พูดว่า cat ไฟล์ในไฟล์ข้อมูลก็ไม่มีมันหายไปหมดเลยค่ะจูฮุยตกใจเธอทำอะไรอ่ะทำไมเธอถึงบอกว่าแฟ้มของฉันหายไปยุงมีตอบแบบอ้ำอึ้งว่าคือฉันคิดว่าซุนมีเช็คงานคุณเมื่อวานเธออาจทำมันหายจูฮุยรีบถามว่ารู้ได้ยังไงว่าซุนมีเช็คงานเขียนของฉันเราอยู่กันแค่สองคนยุงมีทำตีหน้าซื่ออาจารย์คะทำไมถึงว่าฉันอย่างนั้นล่ะจูฮุยบอกฉันตำหนิซุนมีเรื่องบทรายการไม่ใช่งานเขียนแล้วจู่ๆเธอก็โพล่งขึ้นมาว่าซุนมีลบแฟ้มของฉัน ยุงมีนิ่งไปแล้วก็ถามแบบไม่พอใจว่านี่คุณหาว่าฉันลบแฟ้มของคุณอย่างนั้นเหรอคะจูฮุยบอกฮอยยุงมีอย่ามาขึ้นเสียงกับฉันเอาเถอะเธอรู้ดีว่าทำอะไรอยู่พูดจบเธอก็เดินออกไปจากนั้นเสียงโทรศัพท์ของยุงมีก็ดังขึ้นพอรู้ว่าเป็นใครเธอก็ทำหน้าตกใจ ฮอยยุงมีนี่ฉันเองรู้ไหมอยู่ในนี้มันเหงาจังเลยฉันจะพ้นโทษเร็วๆนี้ละเตรียมซื้อชุดใหม่ไว้ใส่โชว์ฉันด้วยนะถ้าฉันได้ออกไปแล้วล่ะก็ฉันจะไปเยี่ยมเธอเป็นพิเศษเลย และหลังจากนั้นยุงมีก็มีท่าทีวิตกเป็นอย่างมากจนเธอเกือบขับรถไปชนคนอื่นเข้าในเวลาต่อมายุงมีก็พารถเข้าศูนย์ช่างบอกว่าเบรกก็ปกติแต่ว่าลูกยางปั๊มเบรกมันรั่วน้ำมันเบรกก็เลยรั่วออกหมดเลยครับนักขับรถทั่วไปไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้เท่าไหร่ซึ่งมันอันตรายมากมันจะทำให้คุณเบรกไม่อยู่จากนั้นยุงมีก็นึกอะไรบางอย่างออกที่บริษัทยุงมีกำลังเดินลงบันไดด้วยท่าทีพิรุธและในเวลาต่อมาที่ลานจอดรถในขณะที่จูฮุยสตาร์ทรถขับออกไปนั้นรถของเธอก็เกิดเบรกไม่อยู่ชนเข้ากับกำแพงจนทำให้เธอสลบไป และหลังจากนั้นพระเอกก็ได้รีบมาดูจูฮุยที่โรงพยาบาลเขาถามซุนดันว่าเธอเป็นยังไงบ้างซุนดันบอกหมอกำลังตรวจดูเธออยู่ ในวันต่อมาที่หน้าห้องประชุมยุงมีก็เดินยิ้มมาอย่างดีใจพอเธอเข้ามาในห้องประชุมลุงเลี้ยงก็พูดว่านี่คุณยุงมีพวกเราเห็นพ้องต้องกันจะให้คุณมาอ่านข่าว3 ทุ่มแทนจูฮุยน่ะยุงมีแซงทำหน้าตกใจ คือว่าคงไม่เหมาะมั้งคะฉันคงไม่กล้าขึ้นไปแทนที่อาจารย์หรอกค่ะซุนดันแอบเหลือบตามองเธอพระเอกบอกว่าเราเข้าใจความรู้สึกคุณดีตอนนี้ไม่มีใครเก่งเท่าคุณคุณอ่านข่าวภาคทุ่มหนึ่งอยู่แล้วคงไม่ลำบากอะไรในการไปอ่านข่าวภาค3 ทุ่มยุงมีบอกแต่ว่าฉันไม่อยากถูกตำหนิว่าไปแย่งเก้าอี้ของอาจารย์นะคะลุงเลี้ยงหัวเราะแล้วพูดว่าไม่อยากจะรู้ว่าคุณมีน้ำใจอย่างนี้พระเอกจึงขอร้องเธอยุงมีพูดว่าก็ได้ค่ะทันใดนั้นนางเอกก็พาจูฮุยเข้ามาในห้องประชุมทุกคนตกใจจูฮุยบอกแม้ว่าขาฉันจะหักแต่ฉันไม่ได้ใช้ขาของฉันอ่านข่าวยุงมีหน้าเสียเธอแซงทำเป็นยิ้มแล้วพูดว่าได้เห็นอาจารย์ปลอดภัยฉันก็ดีใจจริงๆค่ะต่อมาที่ห้องพักของยุงมีเธอได้นั่งดูจูฮุยอ่านข่าวด้วยความไม่พอใจและหลังเลิกงานแล้วซุนดันก็มาช่วยขับรถให้จูฮุยเขาบอกเธอว่าไม่เป็นไรหรอกเรื่องแค่นี้เองผมเป็นพี่เลี้ยงคุณอยู่แล้วจูฮุยมองหน้าเขาซุนดันพูดต่อว่าคุณก็รู้ดีนี่ตั้งแต่คุณเข้ามาผมไม่เคยกลับก่อนคุณสักครั้งไงก็ช่างนะขาดจูฮุยสักคนคิมซุนดันคงเหงาไปด้วยจากนั้นทั้งสองก็หันมายิ้มให้กัน ที่บ้านของนางเอกเธอได้รับโทรศัพท์จากวูจินเขาบอกว่าเรื่องในคืนนั้นฉันต้องขอโทษเธอด้วยเหล้าเหรอไม่ได้ดื่มแล้วเชื่อฉันเถอะนาโอเคแล้วเจอกันหลังจากวางสายจากวูจินแล้วพ่อเธอก็ถามว่าใครน่ะวูจินเหรอนางเอกตอบว่าใช่ค่ะเรานัดทานมื้อค่ำกันพ่อถามต่อว่าซุนมีลูกยังรักวูจินอยู่เหรอลูกยังมีเยื่อใยอยู่ใช่ไหมนางเอกทำหน้าเจื่อนไปนิดจากนั้นเธอก็ขอตัวก่อน ทางด้านวูจินเขาก็มานั่งดื่มน้ำอยู่คนเดียวซุนดันก็เดินมาถามว่าอ้าวกลับมาแล้วเหรอจากนั้นทั้งคู่ก็นั่งลงคุยกันซุนดันพูดว่าเฮ้อพักนี้ฉันเพลียจริงๆเลยจะทำยังไงได้ล่ะต้องไปรับส่งจูฮุยเที่ยวไล่เที่ยวขื่อเช้าค่ำเลยวูจินหัวเราะแล้วซุนดันก็พูดขึ้นมาว่า นี่นายรู้หรือเปล่ารถจูฮุยน่ะเบรกแตกวูจินตกใจเบรกแตกงั้นเหรอซุนดันบอกคือน้ำมันเบรกมันรั่วน่ะฮอยยุงมีเกือบจะโชคดีได้อ่านข่าว3 ทุ่มอยู่แล้วเชียวแล้ววูจินก็ขอให้เขาช่วยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังหน่อยหลังจากนั้นเขาก็รีบวิ่งไปที่ห้องรปภ.เพื่อขอดูเทปจากกล้องวงจรปิดที่ลานจอดรถในเวลาต่อมาเขาก็มายืนดูกล้องวงจรปิดซึ่งเขาก็ได้เห็นยุงมียืนทำอะไรบางอย่างอยู่ที่หน้ารถของจูฮุยวูจินถึงกับหลับตาลงด้วยความเสียใจ ทางด้านยุงมีในขณะที่เธอกำลังจอดรถอยู่นั้นทันใดนั้นเธอก็เหลือบไปเห็นกล้องวงจรปิดเข้าเธอถึงกับตกใจอย่างมากที่ด้านนอกนางเอกก็มายืนรอวูจินตามที่นัดกันไว้ท่ามกลางฝนที่กำลังตกอยู่จากนั้นพระเอกก็เดินมายืนข้างเธอแล้วพูดว่ามาทำอะไรแถวนี้เหรอนางเอกบอกมารอเพื่อนค่ะพระเอกมองหน้าเธอเธอเลยพูดว่ามารอวูจินจากนั้นพระเอกก็ขอตัวก่อนแล้วอยู่ๆก็มีรถคันหนึ่งขับมาอย่างเร็วทำให้น้ำฝนสาดมาที่พวกเขาอย่างแรงพระเอกรีบคว้าตัวนางเอกมากอดไว้แล้วเอาตัวเองบังน้ำฝนให้เธอพอทั้งสองผละออกจากกันพระเอกก็บอกว่าไว้ค่อยเจอกันนะเขาส่งร่มคืนให้แล้วก็วิ่งฝ่าฝนไป ทางด้านยุงมีเธอรีบมาที่ห้องรปภ.เพื่อตามหาเทปนั้นเจ้าหน้าที่บ่นว่าทำไมมีแต่คนต้องการแต่เทปนั้นนะแปลกจริงยุงมีตกใจถามว่า มีคนมาขอดูเทปนั้นเหรอคะเจ้าหน้าที่บอกอ๋อตากล้องคิมวูจินน่ะแต่ว่าขอเทปไปดูแล้วยังไม่เห็นมาส่งคืนเลยแล้วยุงมีก็รีบวิ่งออกไปทันที จากนั้นเธอก็มาหาวูจินที่ห้องทำงานแต่ไม่เจอเขาเจ้าหน้าที่บอกว่าเมื่อกี้เขายังอยู่ตรงนี้นี่นายูมีบอกไม่เป็นไรเธอจะรอเขาพอเจ้าหน้าที่ออกไปแล้วเธอก็รีบค้นโต๊ะทำงานของวูจินทันทีหาไอ้นี่อยู่เหรอวูจินถามเธอยุงมีรีบไปแย่งเทปจากมือของเขาแต่วูจินจับมือเธอเอาไว้ส่วนทางด้านนางเอกเธอก็ยังคงยืนคอยวูจินอยู่ท่ามกลางฝนที่ตกหนักในขณะที่ยุงมีเธอก็ขอร้องวูจินว่าได้โปรดเถอะวูจินอนาคตฉันต้องดับแน่ฉันไหว้ล่ะวูจินบอกให้เธอลุกขึ้นมาแล้วยุงมีก็ชวนเขาไปที่ห้องของเธอ ทางด้านพระเอกหลังจากที่เขาเลิกประชุมแล้วเขาก็เดินออกมาเห็นยุงมีกับวูจินอยู่ด้วยกันในรถจากนั้นเขาก็นึกถึงนางเอกแล้วก็รีบวิ่งออกไปทันที ทางด้านนางเอกเธอยืนคอยวูจินอยู่จนหนาวสั่นพอพระเอกเห็นเธอเข้าเขาถึงกับส่ายหน้าแล้วก็รีบคว้าตัวเธอไปทันที ค่ะในตอนที่16ก็จบลงแล้วท่านผู้ชมมาลุ้นกันต่อในตอนหน้านะคะว่าวูจินจะจัดการยังไงกับความลับของยุงมีและยุงมีเธอจะมีวิธีรับมืออย่างไรกับเรื่องที่กังวลมาตลอดและสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอฝากกดไลค์กดติดตามทางช่อง HugSpoil ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ